ยุคนี้มันก็เป็นยุคออนไลน์ค่ะ คนก็ออกมาขายของออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะครูเล็กจะมาให้ 3 เทคนิคค่ะ ที่จะทำให้คุณไลฟ์สดขายของออนไลน์แบบยอดขายปังๆค่ะ เทคนิคข้อที่ 1 ค่ะ คือคุณต้องมีอารมณ์ขันค่ะ สร้างบรรยากาศในการไลฟ์สดนะคะ ให้มีอารมณ์ขัน มีเพื่อนมาร่วมไลฟ์สดก็ได้ค่ะ ทำให้บรรยากาศมันดูสนุกสนานเฮฮาค่ะ คนเราไม่ชอบอะไรที่เครียดนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันน่ะก็มีปัญหาส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ เขาก็อยากจะ พบเพื่อน อยากจะมีอะไรที่ดูสนุกสนานคลายเครียดมากขึ้นค่ะ เทคนิคข้อที่ 2 ค่ะ คุณต้องไลฟ์สดแบบมีพลังค่ะ มีความกระตือรือร้น มีไฟนะคะ ทำให้เขา รับรู้พลังเชิงบวกของคุณนะคะ ทำให้รู้สึกว่า ไม่อยากหลับนะคะ ตื่นตัวตลอดเวลาค่ะ ส่วนเทคนิคข้อสุดท้าย เทคนิคข้อที่ 3 คุณจะต้องให้ความรู้ อะไรบางอย่างกับผู้ชมค่ะ ทำให้เขาได้รับประโยชน์บางอย่าง เขาจะติดตามคุณ อยากจะซื้อของกับคุณนะคะ คุณจะต้องสร้างคุณค่าให้กับสังคมค่ะ ทำตัวให้มีประโยชน์ ทั้งหมดนะคะ 3 เทคนิคด้วยกัน ลองเอาไปใช้ดู ได้ผลอย่างไรบ้าง ลองบอกกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครอยาก ได้รับความรู้ดีๆแบบนี้ สามารถกดติดตามได้ที่เพจครูเล็ก ชญาดา แหววใจเพชรค่ะ